無機質のメカを身にまとい熱くたぎる命は。
โอเค มาแล้ว ระบบ live stream พร้อม ฮัลโหล สวัสดีครับ มา หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะจังหวะนี้ น่าจะเป็นพี่ฟูแหละที่เข้ามา มา มา live stream กันสักหน่อย มาคุยเลย มาคุยเล่นคุยอะไรกันได้ จะมาแซวซีอีโอก็เลยไม่ว่า <laughs> ตอนนี้คือพูดตามตรงว่าปิดเทอมเรียบร้อย ชิวๆเลย เสียงได้ยินชัดนะ โอเค มาอีกหน้า มีอะไรคุยคุยกันได้ เดี๋ยวมีอะไรจะอ่านอีกทีหนึ่ง ตามนั้นเลย ซึ่งถามว่าลืมเปิด audio ไหม นั่นแหละลืม ไม่ได้มาไลฟ์นานมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> โอเค ปิดเสียงกันก่อน แต่ถ้าอยากจะฟังเสียงก็ได้ ตอนนี้หาว่าพัฒนาบทเป็นไงบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็ชิวๆกันไป แต่มาแล้วแป๊บเดียวนะ เพิ่งหายสางไข้ <laughs> เรียกว่าเพิ่งหายสางไข้ของแท้เลยจ้ะ ถามว่าพวกโปรไฟล์ใครถ่าย ไม่ต้องพูดหรอก เพื่อนถ่ายแล้วคือแบบ เพื่อนถ่ายแล้วคือแบบถ่ายอ้วนมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรขำๆได้ อันนี้คือแบบชิวๆสบายๆ อันนี้พูดตามตรงว่าไลฟ์นี้คือใครเข้ามาก็ได้ได้รู้ว่า spoil spoil หนังอะไรนะครับ ไม่ใช่ spoil หนังกันสิ จะถามว่าบทตอนนี้เป็นไงบ้าง อ่ะ spoil แค่นี้พอ อืม ถามว่าทำอยู่ประมาณกี่เรื่อง ตอนนี้เขียนอยู่ประมาณสามสี่เรื่อง <laughs> แต่หามาได้ แต่ถามว่าปีนี้ได้ไหม อันนี้ Discord ไม่มีใครอยู่หรอก ไม่ค่อยมีใครไม่ส่องหรอก มาแป๊บเดียวสิบนาที มา test มา test ไลฟ์กับมาพัฒนาบทให้ดูอะไรงี้ ตอนนี้คือนั่งหา reference ว่าตอนนี้เป็นยังไง อืม ประมาณเนี้ย ชิวๆเลย เคยถามว่าหาจากที่ไหนบ้าง หาจากใน YouTube หาจากในในนี่แหละ อืม เปิดมา เดี๋ยวเปิด Summer จูพาราไดฟังแม่งเลย ไอเบบ ไม่ใช่ละ แต่ถ้าหาว่างานถ่ายรูปมีไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อืม ถ่ายมากี่งานนะสิบสามประมาณสี่งาน ซึ่งถามว่าใคร ซึ่งถามว่า จี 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 เน้นๆสี่งานติดเลยนะ กูบอกก่อน เนี่ยสี่งานเต็มๆเลย แต่ถามว่าไปถ่ายแค่กี่งาน ไปถ่ายแค่สองงาน เนี่ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยังไม่ไปไหนเฝ้าแง่ <laughs> แต่รอรูปจากพี่รุ่น รุ่นพี่กับเพื่อนไปถ่ายอยู่ ก็ถามว่าจะดูรูปภาพได้ไหมอ่ะ มาดูไป ที่ถ่ายมาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ใช้เจ็ดสิบสองร้อยซะมากกว่า มาแล้วแป๊บเดียว test stream test นู่น test นี่ชิวๆไป แต่หาว่าใครน่ารักเหรอครับ อืม ใจเย็น เดี๋ยวมีคนแถวนี้มาส่อง แต่รู้แค่ว่าฟูน่ารักครับ <laughs> ไอ้นี่ก็ประกาศชัดเจนอีกแล้วกู แต่เห็นว่าน้องคนนี้ไม่มาตบกูนะ เห็นน้องคนนี้มาป้ายยากูในไลฟ์อยู่ หาปะละ หาปะละน้องไม่มาป้ายยากูในไลฟ์ เสียงชัดเจนไหมบอกได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค test ได้ไหมบอกได้ ดีครับ ใครเนี่ย <coughs> ใครเนี่ย ไอ้วันเนี่ยใครเนี่ย รายงานตัวไหน Who are you give me a sign <laughs> อันนี้เล่นเป็นบทอะไรนะบทบทของอันนี้ไปละ ใครเนี่ย ไออไอวันเนี่ย รายงานตัวแล้วนะ ชื่ออะไรบอกได้ ตอนนี้คือนั่งคัดรูปเล่นๆ <laughs> ถามว่านี่ใครถ่าย เพื่อนถ่าย ถามว่ามุมดีไหมอืม กล้องใครกล้องกูเฉียบ อันนี้อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะถ่าย คือดูแต่ละรูปที่ถ่ายมาไอ้คือนั่งคือนั่งแก้สีเพลินอะกับแสง หามา จะหามาเยอะไหมเยอะอยู่ เนี่ยชอบรูปนี้รูปนี้น่ารักมะนาวน่ารัก <laughs> ประกาศประกาศประกาศโอชิชัดเจนอีกอะกู โอเคไม่มีอะไรมาก แต่ส่วนใหญ่งานส่วนใหญ่อะเปิดไกลเปิดใหญ่เลยก็ได้ งานส่วนใหญ่มันก็จะประมาณเนี้ยที่ไปถ่ายมา แต่ถามว่าคัดลงบ้างยังลงบ้างแล้ว แต่ยังไม่ลงพวกแบบนี้แต่ฟูว่าลงแน่ๆแล้วเพราะฟูน่ารัก <laughs> เดี๋ยวเอาอีกแล้วกู เนี่ยมีถ่ายเพื่อนก็ถ่ายฟันมาถ่ายถ่ายเหมยลี่ถ่ายหมวยมา แสนเนี่ยก็มีบ้างแต่แสนเนี่ย แสงส่วนใหญ่แสงต้องดูแสงดีๆอ่ะในงานต้องดูแสงดีๆแต่ไม่รู้ว่าแสงข้างในมันเป็นไงวันนี้ ต้องถามเพื่อนอย่างเดียวเลย เนี่ยเราดูเพื่อนบอกให้ถ่ายเหมือนบอกให้ถ่ายคนอื่นสวยๆไม่ถ่ายโอ้โหไม่ถ่ายไม่ถ่ายโอชิตัวเองสวยไอไอไออะไรไอมิเปิล ไม่ถ่ายสวยไปเลยเนี่ยอาจจะกดให้ดูสักรูป งงเลยฮัลโหล แอบงงแอบแอบงงกับเพื่อนว่าโอ้โหเนี่ยดูดูมันถ่ายเนี่ยดูมันถ่ายเนี่ยถ่ายคนอื่นคือแบบแสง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 กระจอกมากพอถ่ายพอถ่ายโอชิตัวเองโอ้โหแสงแสงคมมากเนี่ยดู ดูโอ้โหยังเป๊ะอย่างเป๊ะโอ้โหยังเป๊ะไอ้เหี้ยอือหือ คืออยากจะบอกเพื่อนว่ามึงถ่ายดีๆถ่ายดีๆเขาได้โดยแอบแซว ดีครับใครไงวัน แต่ส่วนเนี่ยดูดูมันถ่ายดูมันถ่ายดูมันถ่าย ดูมันถ่ายจริงๆหมันไส้มันมากตอนนี้คือแบบมันถ่ายเปเปอร์ดูมันถ่ายอลิส แสงดีจัด อุ้ยโทษเลย เนี่ยดูมันถ่ายมาโอ้โหไอ้โอ้โหไอ้ไกด์ เบอร์เมมใครเบอร์เมมกูเนี่ยจะใครล่ะ เนี่ยดูดูมันถ่ายดูมันถ่ายเนี่ยดูมันถ่ายไอเนี่ยไอไอริสเหมยลี่ไอเนี่ยดูมันถ่าย เรียกว่าเผาเพื่อนกันในหน้าจอเลยทีเดียวเลยนะฮะ <coughs> เนี่ยดูมันถ่าย <coughs> มีแจกมีนด้วยนะฮัลโหล แต่ถามมาได้ไหมก็โอเคขำๆไป อันนี้งานอันนี้งานวันที่เจ็ดส่วนงานสิบสามมันส่วนงานสิบสามอ่ะเดี๋ยวจะเป็นชุดราตรี สิบสามมันจะเป็นชุดราตรีซะมากกว่า จะถามว่าไฟล์ขนาดไหนรอบทเจเปกอะมันคิดว่าไง <laughs> เนี่ยถ่ายแสงเหนือมาบ้างแสงเหนือไอ้ปอ ใครนะเนี่ยไอ้เพื่อนเป็นฝ่าถ่ายเว็บกดเว็บมาให้เลย เนี่ยยังบินบิน ก็โอเคแสงในงานแต่แสงในงานวันที่สิบสามอะ แก้สีแก้สีเพลินนิดนึงอยู่ มีมีแบบแก้สีเพลินนิดนึงอยู่พูดเลย ก็ประมาณนี้แหละแต่น่าจะมาไลฟ์แป๊บนึงประมาณสัก สิบนาทีไปละนั่นคันรูปให้ดู เนี่ยโดน member บอกว่าถ่ายอ้วน คุณคิดว่ารูปนี้อ้วนไหมฮะใครที่อยู่ในห้องนี้ช่วยบอกคุณด้วยว่าด้วยหน่อยว่ามันอ้วนไหมเนี่ย เนี่ย แสงในงานมันก็จะประมาณเนี้ย คือมีทั้งไฟล์ดอกกับไฟล์ JPEG นะบอกก่อนคือสามารถนั่งแต่งรูปนั่งอะไรได้นั่งนั่งนั่งทำตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวว่าจะลบละเดี๋ยวว่าเคลียร์พอจะเคลียร์เมม ในคอมแล้วก็ในนี่อยู่เดี๋ยวว่าจะลบอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการ์ดเกอร์ใครดูไอ้ทั้งเทนนีทั้งไอ้นี่รีบ save นะจ๊ะพี่ให้เวลาถึงสิ้นเดือนนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ละ เนี่ยรูปก็ประมาณเนี้ยแต่แสงในงานคือแบบปวดหัวจริงปวดหัวจริงงานงานสิบสามแอร์ปวดหัวเพราะว่ามันมันต้องนั่งแกนุ่งแกนี่ไอเนี่ยไอไอหมวยเนี่ยไอหมวยมาเออเดี๋ยวว่าจะลงหมวยอยู่ เดี๋ยวว่าจะลงหมวยอยู่หมวยน่ารักดีอุ้ย มึงอย่าเพิ่มเพิ่มโอทีไอพวกนี้ <laughs> บอกใครบอกตัวเอง ก็มันจะประมาณนี้เนี่ยในงานแต่เดี๋ยวว่าจะมาลงใครนะมาลงแพมเพิ่มเลย เดี๋ยวต้องไปคัดรูปเพิ่มอ่ะเพราะว่าไม่มีรูปจะลงละ แต่ถามว่ามีถ่ายรูปไหมยี่สิบเก้านี้มีถ่ายจ้ะ <laughs> ในยี่สิบเก้านี้มีถ่ายฟาร์มตังรอแล้ว <laughs> เนี่ยถ่ายถ่าย ถ่ายนางเอกถ่ายนางเอก จี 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 นะฮะเนี่ยซีรีส์เนี่ยไม่ใช่ละ อะไรยังไงโอเคเมาเล่นได้ <coughs> ถ้ามีใครมาก็ตามนั้น Desktop Audio โอเค test stream กันนิดนึงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอาจจะมา live stream กันมากขึ้นนะฮะ อาจจะมา spoil นึก spoil นี่นิดนึงนิดนึงแต่ spoil แล้วนะว่าตอนนี้เขียนบทถึงไหนละเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสักแป๊บนึงเป็นนั่งเขียนบทต่อ น่าจะพรุ่งนี้มั้งวันนี้ขอพักก่อนเนี่ยมะนาวมะนาวน่ารัก มะนาวน่ารัก very good <laughs> มีวันใสด้วยวันใสแต่ว่าถ่ายจริงๆอะถ่ายวันใสกับไออิงก็เยอะ เพราะเพื่อนฝากถ่าย ไม่ใช่เพื่อนฝากให้ถ่าย ดูมันดูมันอือหืออย่างเก๊กเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีที่ถ่าย จี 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 เทนนีไม่บอกหรอกใครเดี๋ยวรอลุ้นกันเอา มันก็จะประมาณนี้แหละแต่ถามว่าช่วงนี้ถามมาเป็นไงบ้างปิดปิดเทอมแล้วใช่ปะก็ ชิวๆกันละเริ่มมาพัฒนาบทอยากจะกลับมาออกกำลังกายบ้างอะเพราะว่าอยู่อยู่ในนี้มันแบบโอ้โห นอนอย่างเดียว อยู่มหาลัยกลับจากมหาลัยนอนอย่างเดียวเดี๋ยวว่าจะกลับไปฟิตฟิตอยู่ อืม แล้วส่วนใหญ่ถ่ายรูปมันก็เดี๋ยว วันใส่โล่ทำป่าจูเหรอสองดิ อืมชัดเจน อืมชัดเจน มาดิ แต่เดี๋ยวว่าจะต้องสร้างอีเมลเพิ่มอีกสักสามสองสองถึงสามอีเมลถามว่าอีเมลอีเมลตัวเองพอไหมไม่พอเพราะว่าถ้าอะไรเนี่ยถ่ายไฟล์รอออกมากันอะ แต่เดี๋ยวมานั่งคัดเอของวันใสลงเพิ่มอีกสักหน่อยกับฟอนต์ด้วย ไอฟูไอฟอนต์แสงเหนืออะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ได้ไปงานวันนี้แต่ว่าฝากเพิ่มผ่านไปแล้วก็แต่ถามว่าชัดไหมอืมส่วนตัวส่วนตัวไม่ชัดเพราะว่ากดอันนี้กดกดนี้ไปหน่อย กดรัวไปนิดนึง เนี่ยอันนี้โอเคอยู่ อันนี้อันนี้แสงตรงนี้มันไปมันเป็นไม่เป็นไร แต่ถามว่ากดไปเยอะไหมเดี๋ยวว่าจะไปลงไอ้นี่อยู่ไปลงหมวยอยู่ ฮาหมวยไอ้เนี้ย <laughs> รู้สึกว่าฮาหมวยรูปเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันอันนี้รู้สึกว่าแกงแกงนานไปนะ อันนี้รู้สึกว่าแกนนานไปนะ เอามีดีๆกับมีดีๆกับเขาไหมโอ้ แป๊บหนึ่งขอเผาได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเผาเลยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอเซียเซียลูกเซียเซียอือหือ บ้าบอ บ้าบอมาเซีย อันนี้ไอ้เดี๋ยว กดฟุมาให้กู ตอนนี้ล่าสุดกูเบื่อแล้ว กูจะดูไอ้ฟุแม่งแม่งแม่งก็จะมาอย่างงี้ แต่เดี๋ยวเข้าไปคัดรูปอีกทีนึงกันไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวว่าหมวยถามว่าหมวยอยากถ่ายไหมอืมก็น่าสนใจอยู่เดี๋ยวเข้าไปนั่งคัดอีกทีโอเค นั่งฟังเพลงไปเพลินๆดีกว่าอืม เราเจอมาดิซัมเมอร์มาสักเพลงนี้
ฉัน
ขายของให้เขาอีกแอบแซว แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่าลองแค่มา live stream เนี่ยมาอัปเดตซะหน่อย เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปแล้ว เนี่ยมะนาวน่ารัก <laughs> เดี๋ยว <laughs> อ่าไป อืมโอเค อยากมีจอยอันหนึ่งดูข้างๆ จะได้ดูว่า stream เป็นไงบ้าง จะได้ดูคอมเมนต์ไง อืมไอจังก็น่ารักดี ฟังเพลงกันไปนะฮะ ชิวๆไป <laughs> คือตอนนี้กำลังนั่งอันนี้อยู่ว่านั่งนั่งมึนอยู่ว่าตอนนี้ต้อง เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องมาทำตารางจัดตารางด้วย เพราะว่าเดี๋ยววางแผน สามอย่างมั้งออกกำลังกายพัฒนาบทแล้วก็เตรียมไปถ่ายรูป <coughs> โอเค เดี๋ยวไปละ ไม่น่ามีอะไรมากขนาดนั้นโอเค เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย